สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่อง anime พูดไปเรื่อยนะครับผม วันนี้เราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับ Solo Leveling นะครับ ก็จะมาพูดคุยถึงนักแสดงที่ทาง Netflix ได้เปิดเผยข้อมูลออกมานะครับ คนที่รับบทบาทเป็นซองจินฮูนะครับผมนั่นก็คือบยอนอูซอกนะครับ ซึ่งพี่แกก็ได้รับบทบาทหลาย ๆ เรื่องก่อนที่แกจะได้มารับบทบาทนี้นะครับผมก็ทั้งดราม่าทั้งความรักแล้วก็ทั้งสายบู๊นะครับ ทุกๆท่านคิดยังไงกับ คนที่มาแสดงเป็นซองจินฮูครับผมก็ สำหรับผมก็ถือว่า เหมาะสม เพราะว่าพี่แกก็ได้เคยรับบทบาทเป็น นักแสดงพวกการต่อสู้นักบู๊มาก่อน ก็อาจจะมีแนวทางใน ด้านนี้หรือมีความสามารถในด้านนี้ ส่วนท่านผู้ชมคิดว่า พี่แกเนี่ย เหมาะสมหรือเปล่า หรือควรจะเป็นคนอื่น เอามาเล่นดีกว่าไหม ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับ Solo Leveling ภาคนักคนแสดงเนี่ย ก็ลงฉายในเฉพาะ Netflix เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราก็รอตัวอย่างอย่างเดียวเลยนะครับ ก็รอดูความอลังการ รอตัวละครอื่นๆ ว่าจะมีใครมาเล่น แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติม หวังว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ต้นฉบับจนมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังรอตัวละครอื่นๆ แล้วก็รอตัวอย่างอย่างเป็นทางการทาง Netflix นะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องย่อนะครับผมในฉบับ anime นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูภาคคนแสดงนะครับผม แต่ผมจะขอเล่าเป็นฉบับย่อเฉพาะซองจินฮูนะครับ ส่วนตัวละครอื่นๆ ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ไปรับชมความบันเทิง ความสนุกสนานกันเองนะครับ ก็ผมก็จะเล่าในส่วนที่ผมได้ดูมานะครับ ก็เราก็จะเล่าในส่วนแรกๆของซองจินฮูนะครับ เปิดมากับตอนแรกนะครับซองจินฮูเนี่ยยังเป็นคนที่ดูอ่อนแอไม่กล้าสู้นะครับ ยังเป็นคนที่หลบหลังคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่เห็นเลือดก็กลัวแล้วนะครับ ก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าอ่อนแอไม่มีแรงสู้ไม่มีทางที่จะสู้ใครได้เลยจริงๆ แถมพี่แกนะครับก็ไม่มีพลังอะไรเลย นอกจากมีดคู่ใจเล่มเดียวเท่านั้น แถมวัดระดับ rank นะครับ ก็ยังอยู่ rank ต่ำสุดก็คือ rank E นะครับผม rank เนี่ยในเรื่องจะมีทั้งหมด 4 rank ด้วยกัน มี rank S A B C D และ rank ที่ 5 คือ rank E นั่นเองนะฮะ แต่อยู่มาวันหนึ่งนะครับ เขาได้เข้าไปเคลียร์ด่าน dungeon ด่านหนึ่งนะครับผม ซึ่งได้เจอ dungeon ซ้อน dungeon นะครับทำให้พี่แกเนี่ยได้เจอกับ รูปปั้นปริศนานะครับผม แล้วประตูก็ได้ปิดนะครับ ซึ่งถ้าพี่แกอยากจะหนีออกมาจากที่นั่นนะครับ จะต้องเคลียร์ด่านในนั้นให้สำเร็จ แต่ว่ารูปปั้นนั้นเนี่ยมีพลังมหาศาลแถมขยับได้ด้วย และพี่แกต้องทำภารกิจให้ได้ แต่รู้สึกว่าศึกนี้จะจบไม่สวยนะครับทำให้ซองจินฮูเนี่ยต้องปกป้องคนที่เหลือนะครับผม และพี่แกเนี่ยก็เป็นคนเสียสละจนเหลือเป็นคนสุดท้าย และแกก็สู้จนปางตายนะครับผม และภาพก็ได้ตัดมาที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งแกเนี่ยตอนที่ฟื้นมา ก็เหมือนได้รับพลังบางอย่างมาด้วยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับซองจินอูก็ได้ฝึกฝนร่างกายจากขี้ก้างเมื่อก่อน ตอนนี้ก็ได้เริ่มมีร่างกายที่พัฒนาขึ้น ได้มีร่างที่บึกขึ้น แล้วก็รูปร่างที่เปลี่ยนไปนะครับผม ก็หลังจากนั้นเนี่ยแกก็ได้เจอดันเจียนอีกครั้ง แล้วก็ได้ลองใช้พลังที่พี่แกนะครับได้ฝึกฝนมานะครับผม ก็ในช่วงเวลาที่แกฝึกฝนหรือว่าร่างกายของแกเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาขึ้นนะครับ หน้าตาตอนนี้ของพี่แกก็ยังจำไม่ค่อยได้นะครับว่าทำไมรูปร่างหน้าตาถึงไม่คุ้นเคยกับปัจจุบันที่เราได้เคยเห็นว่าหน้าแกหล่อเท่ นั่นก็คือพี่แกได้ไปตัดผมมานั่นเองนะครับในเนื้อเรื่อง ตอนนี้ก็มี2ซีซั่น ผมก็ตอนแรกรอซีซั่น3ตอนแรกผมก็ยังพูดถึงว่าซีซั่น3จะมีมาไหม แต่ว่าทางแฟนคลับได้ขอร้องให้ทาง Netflix จนทำเป็นภาคนักแสดงขึ้นมาทำให้แบบว่าซีซั่น3ก็เหมือนจะเงียบไปเลยว่าจะทำขึ้นมาไหม ก็ถ้าทำเป็นภาคนักแสดงซีซั่น3ก็คงต้องเลื่อนไปไว้ก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แล้วทุกคนคิดว่าถ้าทำเป็นหนังขึ้นมาเนี่ยจะสนุกบันเทิงหรือกราฟิกดีแค่ไหน ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยหวังว่าจะไม่ทำห่วยแตกเหมือน anime ที่ผ่านมาที่เคยทำเป็นหนังนะครับผมก็หวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้น แล้วก็ไม่ทำกราฟิกจนแบบว่าเวอร์วังจนดูออกมาไม่ดีนะครับ ก็หวังว่ากระแสจะออกมาดีหนังดีนะครับผม ถ้าดีก็ขอให้มีภาคต่อ ตอนนี้สำหรับคนที่ติดตามการ์ตูนเรื่อง Solo Leveling นะครับ ก็รอติดตามผลงานแล้วก็ต่างๆ รอข่าวสารนะครับผม ก็ถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าไม่ชอบกดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งติดตามก็ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ไว้เจอกันคลิปใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ